กล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับผม BankBankChannel อยู่กันในเกม Special Force Net นะครับผม ตัวนี้ก็ตัวผมนะครับไร้พ่ายนะครับผม อัดแล้วครับผม ลุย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 กูโตยังวะเนี่ย เอาละครับผม ตอนนี้ก็อยู่กับพิซซ่านะครับผม แคนสเปิร์มนะครับสองเพจ คิว สอง นะครับผม เอาล่ะนะครับ เราจะมาลุยกันนะครับ ตอนนี้ผมก็ยังกระโปรงนะ ดูชุดดูจากชุดนะครับ ตอนนี้กำลังฝึกเล่นซองอยู่นะครับ เอาเร็วเลย กดซีเว้ย พร้อมแล้วพร้อมแล้ว เอาล่ะนะครับ เราจะเจอแบบไหน หนึ่งเพิ่มอรรถรสก่อน เปิดเสียง เปิดเสียง ลั่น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  ตัวนี้ผมก็ใช้ iPhone อัดนะครับ เป็นระบบ iOS ไอไอโปรแกรมอัดก็จะเปลี่ยนแปลงไปนะครับ โอเคครับผม ครับผม อะไรก็ครับผมไว้ก่อน ครับผม ครับผม เอาละครับผม ผมพร้อมแล้วนะครับผม เจ้ายังล่ะครับผม ไอหานี้มันก็ไม่กดนะครับผม เอายังเว้ย ไม่รีบนะครับ ไม่รีบ เร็วๆหน่อยดิ ไม่รีบอะเนี่ย เร็วหน่อย เอาละครับ มันกดแล้วนะครับผม เรามาดูครับ กากแบบผมจะเป็นยังไงครับผม จะกากเกณฑ์กระโปกเรนเจอร์ไหม เรามาดูนะครับ จะเป็นยังไง ไปดู เอาละ เอาละเว้ย เอาละเว้ย เอาแล้ว เฮ้ย กูเปิดก่อนเลย เอาเฮียแม่งวับ นั่นไง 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 เฮ้ย จ้าเอ๋ เอาลูกกระสุนไปกินโจ้ลูกตะกั่ว ลูกตะกั่วครับผม โอ้โห เปิดมา เปิดแล้ว เปิดแล้วสองตัว มา เอาอีก เอาอีก มาเฟียไม่กลัวนะครับ กลัวมาเยอะนะฮะ กูอยู่หลัง ไอ้ไฟ จ้าเอ๋ อยู่มีใครอยู่ไหม จ้าเอ๋ นั่นไง เจอแล้ว เจอแล้ว ทำไรอะ ทำไรอะ เฮ้ยเฮ้ยกูอย่าเพิ่งตาย เออ เฮ้ย ปืนทองด้วย เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน เลือดเหลือหกแล้ว เลือดเหลือหกแล้ว โอ้โห นี่มึงไม่คิดจะบุกช่วยกูหน่อย โอ้โห ไม่น่าโดดเลย เลือดเหลือหนึ่ง เพิ่งระเบิด ตูม ตายหาก่อนเลย ยิงไม่ทัน โอ้โห ปืนทองโคตรสวยเลย แต่สู้ไอ้นี่ไม่ได้ อีวิล อีวิล ชื่อ ชื่ออะไรวะ ไหนวะ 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 เฮ้ย นี่ เรียบร้อย ไม่มีเกาะคิดจะมาสู้เกาะเหรอ คิดผิดแล้วจ้า หลังหลังอ้าว เพื่อนเราเก็บเรียบร้อยนะครับผม แตกเลยครับผม หัวนะ หัวนะ ไม่ใช่อย่างอื่น มาแล้วครับผม ช่องซ้ายนะครับผม เอาแฟดไป แฟดไปแล้วนะครับ ไปไหนวะ ถึงก็ออกกันเลยทีเดียวเฮ้ยเออแฟดเหมือนกันแล้วไป กี่คนนะไอ้ อยู่อีกอีกตัวอยู่ไหนจ้าเอ๋อยู่ไหมจ้าอยู่ไหนจ้าไปไหนแล้ว ยิงไกลกับแบงค์นะครับผม เราไม่เราไม่พิมพ์ดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยมันค้างว่ะ นั่นไงแหลกแหลกแล้วครับผม กูหลอยแล้วเนี่ยบ้าวิ่ง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆได้ครับผม งานยิงไก่ผมก็มานะครับผม ยังยังค้างอีกเหรอ เพื่อเราเรียบร้อยครับผม ดองแล้วนะเอาไปไหนวะโอ้อยู่นี่นี่เอง อือเรียบร้อยสองพันเมตร เรียบร้อยครับผม เฮ้ยไหนวะ สงสัยตัวนี้ค้างหรอมั้ง ตัวนี้ผมก็ไม่ไม่มี skill นะครับผม เฮ้ยนั่นอยู่นั่นอยู่นั่นไง โอ้แม่สาวน้อยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเฮ้ยใครใครล่อกูละมึงล่อกูข้างหลังเหรอ เอ้าอืมดีนะยังยิงได้มันมาอีกตัวครับปิดสองทางเลย อ่ามาต่อ อะไรเนี่ยมอสไนมาโอ้ เฮ้ยไม่แต่มันก็ยังดีมันยังยิงได้ยังยิงได้แรมอยู่แรมอยู่ ตุ๊ดตุ๊ดมาซี่มาซี่ไอ้ตุ๊ดนั่นครับผม โผล่มาดีโผล่มาดี โอ้คิดว่าเจ๋ง เพื่อนเรานี่เล่นอะไรวะมาปุ๊บตายเลย อนาถอืออืออยู่นี่อยู่นี่แตกไปแตกไป จะเอ๋ อยู่ไหนจ๊ะไปไหนแล้วจ๊ะ ไปหาเพื่อนเราแน่เลย อยู่ไหนจ๊ะ นี่ไงกูว่าละ กูอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมันยิงไม่ตายวะ เฮ้ยอยากจะรีโหลดเอ้าโอ้โห จ๊ะเอ๋เฮ้ยนั่นนั่นนั่น ถึกจังเลยวะ พึกพึก อืม อือแป๊บนึงกระโดดกระโดดไม่ติด ปืนแคสซะด้วย ทางไหนทางนี้ดีกว่า โอ้ เป็นอะไรที่ดูเดือดมากครับผม นะจะเอ๋จะเอ๋ โอ้สองท้องด้วยไม่ธรรมดานะครับผมเข้าไปไหนวะอือมาไฟหน่อยไฟหน่อยไฟหน่อยหมูมึงหลอยกูอีกอือหือเรียบเลยเรียบไหมเอาโดนแย่ง เราไปแย่งเขาหรือเขามาแย่งเราวะเนี่ย อือมาเลยมาเลยมาเลย เลือดเหลือหนึ่งอย่ายิงกูโอ้โหยิงกูยังไงกูก็ตายนะครับผมโดนสะเก็ดลูกกระสุนก็ หัวแตกได้นะครับ หมดเวลาตึ๊ด